สวัสดีค่ะ พบกับบอมเบย์อีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Asia Morning รายการดีๆ ที่นำเสนอเรื่องราวสารคดีท่องเที่ยวแบบวาไรตี้ที่ให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่คุณผู้ชมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง ที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เคยทราบกันค่ะ ทางรายการของเรานะคะ จึงได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
I remember when rock was young. Me and Susie had so much fun, holding hands and skimming stones. Had an old gold Chevy and a place of my own, but the biggest kick I ever got was doing a thing called the Crocodile Rock. While the other kids were rocking round the clock, we were hopping and bopping to the Crocodile Rock. Well, crocodile rocking, a song shocking when your feet just can't keep still. I never knew me a better time, and I guess I never will. Oh, Lordy Mama, those Friday nights, and Susie wore her dress up tight, and the crowd rocking was out of his sight. But the years went by and the rock just died. Susie went and left us for some foreign guy. Long nights crying by the record machine, dreaming of my Chevy and my old blue jeans. But they never killed the thrills we got. Burning up to the Crocodile Rock, learning fast as the weeks went past. We really thought the Crocodile Rock would last. Well, Crocodile Rock.
สวัสดีครับผมชัยชาติจันทนราชครับ เป็นเจ้าของคุ้มวิมานดินอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราครับครับที่นี่เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นสวนมะม่วงนะฮะผมก็เป็นคนกรุงเทพมาซื้อที่กะว่าจะทำบ้านสวนอยู่นะฮะพอดีว่ามาเจอดินเหนียวเข้าก็เลย ทดลองมาปั้นดูนะฮะก็พอมีพื้นฐานทาง ญาติแฟนนะฮะเขาก็มี การปั้นดินมาอยู่แล้ว ก็เลยลองทดลองปั้น มันก็มันใช้ได้ก็เลยตั้งเป็นโอท็อปเครื่องปั้นดินเผาขึ้นมาครับ เสร็จแล้ว จนมาถึงปี 51 เราก็เปิดจำหน่ายสินค้า พอลูกค้าเข้ามาก็อยากปั้นบ้างก็เลยเปิดให้ปั้นดินด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในสวนมะม่วงก็มานั่ง นั่งเล่นเดินเล่นได้สบายๆนะครับ อัตราค่าเข้าชมนะครับ ทั่วไปก็คือเข้ามาค่าผ่านประตู 30 บาทครับ 30 บาทเนี่ยถ้ามาซื้อเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นโอท็อปที่ชาวบ้านทำเนี่ย เกิน 200 บาท เราก็จะลดให้ 30 บาท ก็คือไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูนั่นเองนะฮะ ถ้าหากว่าอยากจะปั้นดินก็คือซื้อตั๋วเพิ่มอีก 40 บาท ได้ดินก้อนหนึ่งก็ประมาณเกือบกิโลครึ่งนะครับ ก็ครูก็จะสอนให้จนกระทั่งสามารถสำเร็จเป็นชิ้นงานได้ แล้วก็นำกลับบ้านได้เป็นงานชิ้นเดียวในโลกที่ด้วยฝีมือของเราเองนะครับ
Weeks went past. We really thought the crocodile rock would last. Well, crocodile rocking, the song was shocking when your feet just can't keep still. I never knew.
ออกเดินทางจากสวนปาล์มฟาร์มนก เพื่อมาชมวิถีชีวิตที่คุ้มวิมานดิน ให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานไปกับการปั้นดินด้วยฝีมือของตัวเอง จะมีครูสอนในการปั้นดิน เมื่อเสร็จแล้วก็จะฝากเผาด้วย ก่อนที่จะส่งไปให้ถึงบ้าน โดยเสียค่าบริการเพียงเล็กน้อย จะได้ภูมิใจว่าเป็นชิ้นเดียวในโลกฝีมือของตัวเอง
I remember when rock was young. Me and Susie had so much fun, holding hands and skimming stones. Had an old gold Chevy and a place of my own, but the biggest kick I ever got was doing a thing called the Crocodile Rock, while the other kids were rocking round.
เปิดตัวไปแล้วเป็นครั้งแรกในไทยสำหรับผลิตภัณฑ์กาแฟเกรดพรีเมียม Best Coffee กาแฟสุขภาพที่มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือ ที่ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มพลังงาน และขับสารพิษ โดยจัดงานเปิดตัวที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียว ฟอร์จูน รัชดาภิเษก ในงานเปิดตัวครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.วิทยา พุกมาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาเป็นประธานเปิดงาน สำหรับผลิตภัณฑ์กาแฟ Best Coffee มีหลายรสชาติให้เลือกดื่ม อาทิ คาเฟ่ลาเต้ คาเฟ่มอคค่า และกาแฟดำ อย่าง Black Coffee ทั้งนี้มีพันธมิตรที่ดีอย่างเล็กไอศูนย์มาทำการตลาดออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียให้อีกด้วย
หลังจากนำสัมภาระเข้าไปเช็คอินที่เดวารีสอร์ทแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว ทางเดวารีสอร์ทได้จัดงานต้อนรับด้านหน้ารีสอร์ทที่ริมแม่น้ำบางปะกง คืนนี้มีกิจกรรมหลากหลาย เป็นการพบปะกับผู้ประกอบการในอำเภอคลองเขื่อน และในตัวจังหวัดฉะเชิงเทราได้มาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนธุรกิจกัน งานนี้ดร.โภคินเดินทางมาร่วมงานด้วย การทานอาหารหลากหลายเคล้ากับบรรยากาศที่แสนสบาย ทำให้การทานอาหารในครั้งนี้ได้รสชาติก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าพัก
ช่างภาพเตรียมให้ดีนะครับ เดี๋ยวมีไฮ
ค่ะ ในโครงการนี้นะคะเป็นโครงการนะคะส่งเสริมนะคะ ให้ผู้ประกอบการนะคะและก็สื่อมวลชนนะคะได้มาดูพื้นที่นะคะของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเสริมสร้างศักยภาพนะคะในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรา
1 2 3 นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะแล้วก็เป็นของตลาดคนไทยนะคะที่นิยมมามากเลยนะคะนอกจากมาไหว้พระหลวงพ่อโสธรแล้วนะคะก็ยังมี สิ่งสักการะศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งด้วยกันนะคะรวมถึงวิถีชีวิตชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำตลาดโบราณนะคะซึ่งถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็ได้ทำเรื่องส่งเสริมการตลาดอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในจังหวัดภาคกลางนะคะซึ่งเรามี 19 จังหวัดด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ท่องเที่ยวบุรีรัมย์อุบลราชธานีและลาวใต้กับ Smile Planet ชมความมหัศจรรย์ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์สาดส่อง 15 ช่องประตู ณ ปราสาทพนมรุ้ง ความรุ่งเรืองแห่งอารยธรรมขอมในโบราณกาลผ่านการแสดงแสงสีเสียง ขบวนแห่อันวิจิตรการตา แหล่งท่องเที่ยวสุดหรรษาในเมืองไทย และยังประทับใจกับไนแองการาแห่งเอเชีย น้ำตกคอนพะเพ็งที่ลาวใต้ 5-8 เมษายนนี้ โอ้โห ไม่ไปไม่ได้แล้ว ติดต่อสายด่วนได้ที่ 081-734-7501 ร่วมชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์สุริยะศาสตร์ส่อง 15 ช่องประตู ณ ปราสาทพนมรุ้ง ในงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 4-6 เมษายนนี้ โดยจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ บริษัท Smile Planet Travel จำกัด และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ ร่วมกันจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ประจำปี 2556 ซึ่งปีนี้ได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 22 แล้ว ในงานแถลงข่าว มีนายอภินันท์จันทรังสี ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายชูเกียรติโพธิโต ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ คุณชุติมาจันเทพ หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง และนางสาวปริศนากัมพูสิริ นางสาวไทยประจำปี 2555 ร่วมให้รายละเอียดในการจัดงาน ปราสาทพนมรุ้ง เป็นโบราณสถานที่มีอารยธรรมรูปแบบศิลปะของโบราณที่งดงามและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในด้านสถาปัตยกรรม เป็นเทวสถานเทวาลัยที่ประทับของพระศิวะบนยอดเขาพนมรุ้ง ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความโดดเด่นที่ปราสาทประธาน สมัยโบราณได้คำนวณการก่อสร้างให้เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์สุริยศาสตร์ส่อง15 ช่องประตู ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงปีละ4 ครั้งเท่านั้น และด้วยบริเวณพื้นที่ของปราสาทพนมรุ้ง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาเรียนรู้ที่สำคัญ อันเป็นสัญลักษณ์ของชาวบุรีรัมย์ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันดี จึงจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่องกันมาทุกปี โดยจะนำการแสดงที่สะท้อนเรื่องราวข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับกษัตริย์นเรนทราทิตผู้สร้างปราสาทพนมรุ้งมาเรียบเรียงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานได้ชมในรูปแบบของแสงสีเสียงตระการตา พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมการบวงสรวงองค์พระศิวะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาพนมรุ้ง ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่หาชมได้ยากยิ่ง กับความเพียรพยายามที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาของผู้ที่เคารพนับถือในสถานที่ เป็นขบวนแห่พระนางภูปตินทรลักษมีเทวี และขบวนแห่เทพพาหนะทั้ง10 และการแสดงหมู่บ้านโอท็อปมีสินค้าของที่ระลึกมาสาธิตและจำหน่ายมากมายในราคาพิเศษ ซึ่งกิจกรรมในงานจะมีให้ชมทั้งภาคกลางวันและกลางคืน ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 เมษายน 2556 สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจร่วมชมงานการแสดงแสงสีเสียง ในวันที่ 5 และวันที่ 6 ทางฝ่ายผู้จัดงานได้เตรียมสถานที่ในการจัด Hope by Dinner เป็นการรับประทานอาหารแบบวิถีพื้นเมือง จำหน่ายบัตรในราคา 1,500 บาท ต่อ 5 ท่าน วันละ 200 โตก เริ่มงานตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
เป็นโอกาสดีที่อยากจะเชื้อเชิญพี่น้องชาวไทยรวมทั้งชาวต่างประเทศด้วยนะครับ ได้มาเยี่ยมเยือนเมืองบุรีรัมย์ในช่วงวันที่ 4 5 6 ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะได้นำเสนอความมหัศจรรย์ของมหาเทวาลัยพนมรุ้งที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับ เราจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในวัน ที่ 4 จะมีการบวงสรวงมหาเทวาลัย วันที่ 5 จะเป็นวันเปิดงานครับ ซึ่งจะมีกระบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่ากระบวนแห่เทพพาหนะนะครับ มีนางสาวไทยน้องโบลิ่งครับ เป็นพระนาง ภูปตินทรรัศมีเทวี หลังจากการขบวนแห่แล้วก็จะมีการ รับประทานอาหารเย็นที่เรียกว่าโฮปายดินเนอร์พร้อมการแสดง แล้วก็ในสุดท้ายเราก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงว่าด้วยเรื่องความเป็นมาของมหาเทวาลัยปราสาทเขาพนมรุ้งนี้ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราจะมาสร้างประวัติศาสตร์ของ มหาเทวาลัยพนมรุ้งด้วยกันครับ
ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เรามองเห็นว่าจังหวัดบุรีรัมย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก ของอีสานนะครับ เราให้การส่งเสริมในเรื่องของด้านการจัดงาน รวมทั้งการนำเส้นทางท่องเที่ยวไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการนำเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เผยแพร่ข้อมูลไปทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทราบว่ามีผู้ประกอบการนำเที่ยวมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ
โดยในยามค่ำนำคณะสื่อมวลชนและผู้ร่วมงานแถลงข่าวเข้าสู่บรรยากาศของฮกบายดินเนอร์จัดงานบายศรีสู่ขวัญ อันเป็นประเพณีรับขวัญของท้องถิ่นอีสานแสนอบอุ่นประทับใจ พร้อมทานอาหารพื้นบ้านแสนอร่อยขึ้นชื่อของบุรีรัมย์ณปราสาทหินเมืองต่ำ พร้อมชมการแสดงแสงสีเสียงร่ายรำในตำนานของอารยธรรมขอมที่งดงาม และรับฟังเพลงไพเราะลีลาร่ายรำเอกลักษณ์ของอีสานใต้ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมสนุกสนานอย่างเป็นกันเอง มหัศจรรย์แห่งโบราณสถาน มรดกแห่งแผ่นดินไทยในภาคอีสาน ร่วมงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ระหว่างวันที่ 4-8 เมษายน 2556 หรือร่วมเดินทางในเส้นทางทัวร์เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์และลาวใต้ สอบถามรายละเอียดได้ที่ Smile Planet Travel โทรศัพท์ 0817347501
Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb.
เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเกษตรเนื้อสำริดประทับยืนโดดเด่นริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเป็นพระพิฆเนศองค์ประทับยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างโดยสมาคมชาวจังหวัดฉะเชิงเทราในอำเภอคลองเขื่อน เป็นเนื้อสำริดหนักหลายพันตัน มีความสูง 30 เมตร สร้างตั้งแต่ปี 2552 และกำลังปรับภูมิทัศน์ อีกไม่นานก็เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสักการะโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่ดึงดูดมากค่ะ
Islands in the stream. That is.
สำหรับผมเองชื่อคุณอนันต์วงศ์พาณิชย์นะครับ ทำหน้าที่ตอนนี้เป็นอุปนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับพระพิฆเนศองค์นี้ได้เป็น ประธานในการก่อสร้างองค์นี้ เนื่องจากผมเป็นวิศวกร ผมอดีตเป็นข้าราชการกรมทางหลวงนะครับตำแหน่งวิศวกรใหญ่ฝ่ายควบคุมงานก่อสร้างของกรมทางหลวงนะครับ นี่ก็เกษียณมา 12 ปีแล้วนะครับ
Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong?
ผมกล้ายืนยันว่าไม่มีศาสนาไหนที่มีคนนับถือมากเท่าพระพิฆเนศนี้ และพระพิฆเนศนี้เป็นเทพเจ้าของผู้ให้อย่างเดียวนะครับ แล้วโดยเฉพาะปางของผมนี่เป็นปางสนับสนุน เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยทั้ง4พระกรนั้นไม่มีอาวุธนะครับ ที่อื่นก็จะมีอาวุธของเราจะไม่มีอาวุธมีแต่ผลไม้ ซึ่ง เน้นในเรื่องเกษตรกรเป็นหลักนะฮะ
How can we be wrong? Sail away with me to
จากนั้นก็เดินทางไปชิมน้ำตาลสดในหมู่บ้านน้ำตาลสด ซึ่งมีคุณประสิทธิ์ นิโรธสุวรรณ เกษตรอำเภอบางคล้า มาให้รายละเอียดของการทำน้ำตาลสด น้ำตาลโตนด และเลือกซื้อของฝากจากน้ำตาลสดค่ะ
ส่วนของน้ำตาลสดที่นี่นะฮะก็ เท่าที่ทราบเนี่ยทำมา ไม่สามารถที่จะสืบค้นประวัติได้ ก็ในช่วงที่พบเห็นมาเนี่ยก็มีการขึ้นตาลจำหน่ายมาแล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่พ่อค้าก็นิยมที่จะมาซื้อตรงนี้เพื่อไป เป็นส่วนผสมของขนมหวาน เนื่องจากมีความหอมจากธรรมชาตินะครับ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง น้ำตาลจากธรรมชาติ2ตัวตรงนี้ ในส่วนน้ำตาลสดที่มาจากต้นมะพร้าว นะครับ กับน้ำตาลสดที่มาจากตาลโตนดเนี่ย ถ้าน้ำตาลที่มาจากต้นมะพร้าวนะครับ ตรงนั้นจะมีกลิ่นหอมกว่า แต่ขณะเดียวกันถ้ามาจากตาลโตนดเนี่ย จะความหวานจะเหนือกว่า แต่ความหอมจากธรรมชาติเขาจะสู้มะพร้าวไม่ได้นะครับ
อุปกรณ์ในการทำตาลนะคะของพี่สมชายเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือมีมีดที่เห็นนะอันที่สองกระบอกอ่ะพี่กระบอกอยู่ไหน อ้าวกระบอกกับ กระบอกนะคะที่ผู้ใหญ่ถืออยู่นี้ก็คือตะเกียบนะเขาเรียกว่าตะเกียบ ตัวผู้เอาไว้นวดตัวเมียไว้นวดตาลตัวเมีย เพราะตาลเนี่ย จะแยกกันอยู่ต้นตะผู้กับต้นตะเมียแยกกันอยู่นะ สังเกตง่ายๆก็คือถ้าต้นตัวผู้ก็คือจะเป็น มีมือแบบนั้นนะคะมีงวงถ้าต้นตัวเมียก็จะเป็นลูกแต่ทำน้ำตาลได้ทั้งสองเพศเลยนะกว่าจะทำน้ำตาลได้เนี่ยอายุถึง15ปีนะคะปีแรกๆนี่จะทำน้ำตาลก็ออกน้อยนะคะ
ครับ
เนี่ยอย่างที่ดูวิทัศน์เมื่อกี้นี่ฮะว่ากระบอกก่อนที่จะใช้ทุกครั้งจะต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปลมความร้อน คือการลมความร้อนนี่เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะไม่ให้น้ำตาลบูดเวลาที่อยู่บนต้นเพราะน้ำตาลอยู่บนต้นต้องเป็นวันๆใช่ไหมคะน้ำตาลก็จะบูดทีนี้ในกระบอกเนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นไปจะต้องใส่เขาเรียกว่าเปลือกพยอมอ่ะพี่หมองเอาเปลือกพยอมมาทุกกระบอกที่ขึ้นจะต้องมีเปลือกพยอมเพื่อเป็นสารกันบูดตอนที่ น้ำตาลอยู่บนต้นชิ้นเดียวเท่านี้เองค่ะ ใช้ครั้งเดียวด้วยค่ะเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อเหมือนประเภทเดียวกับสีเสียดน่ะเป็นพืชป่าเหมือนกันนี่ก็ซื้อใช่ค่ะอันนี้ ตัวนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวพอเรามากรองจะต้องทิ้งนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการต้องจะนวดไปประมาณสัก 7-8 ครั้ง
อ่า
ก่อนถึงจะทำการปาด นะคะต้องนวดเหมือนกระตุ้นค่ะเหมือน แม่ลูกอ่อนน่ะ
วิธีการนวดนะครับต้องนวดให้ทั่วนะครับ
เวลาเราจะให้นมลูกก็ต้องมีการเนี่ยอย่างนี้
ต้องนวดด้วยความแรงแต่นุ่มนวลอย่าให้ไส้ขาดนะฮะ
อย่าบีบมืออันนี้พี่สมนึกนะคะเป็นภรรยาของพี่
ตรงนี้เหมือนนักเพาะกายนะครับต้องบีบ ไปทั่วนะครับ บีบด้วยความแรงแต่นุ่มนวลนะครับ
ค่ะไม่งั้นไส้จะขาดนะคะ
เพราะเดี๋ยวไส้จะขาด
ไส้จะ นวดจริงๆต้องไปนวดบนต้นนะคะไม่ใช่ตัดลงมานวดที่ข้างล่างอย่างนี้นะคะงั้นจะไม่ได้น้ำตาลนะคะ
ถ้าหมอนวดเขาใช้มือนวดนะครับแต่นี่ต้นตาลใช้ไม้ครับ อย่างนี้ต้องใช้ตะเกียบตัวเมียนวดนะครับตาลตัวผู้
ตะเกียบตัวเมียก็จะแบนค่ะ
เวลาเราจะนวดเราต้องเลือกแล้วก็ ต้องรวบมารวมกันนี้นะฮะก่อนที่จะนวดตอนนี้ตอนนวด ตะเกียบแนบกับบั้นเอวให้ถนัดถนีนะครับแต่อยู่บนต้นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อยู่บนต้น
แล้วต้องมือซ้ายต้องขยับให้ ดอกเขาหมุนนะฮะเขาจะได้ไปได้ที่
เห็นไหม
เขาเป็น
นุ่มนวลค่ะไม่งั้นไส้ก็จะขาดเหมือนกันค่ะ
ด้วยความแรงแต่ต้องนุ่มนวลนะครับ
And you have your own engaging style, and you've got the knack to vivify, and you make my slacks a little tight. You may unfasten them if you like. That if you crash and spend the night, but you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is
ทางคณะได้เดินทางมาชมตลาดน้ำบางคล้า ซึ่งมีคุณวิสูตร ศรีสุนทร นายกเทศมนตรีอำเภอบางคล้าให้การต้อนรับ แล้วพาชมวิถีชีวิตของตลาดน้ำที่มีชีวิตและดูสะอาดสบายตา ภายในตลาดน้ำบางคล้ามีร้านอาหารอร่อยลิ้นมากมายหลากหลาย มีสินค้าของฝากจากเกษตรกรเยอะแยะไปหมดค่ะ ทุกคนทานอาหารกลางวันกันที่นี่ก่อนจะอำลาตลาดน้ำแห่งนี้
To vivify. And you make my slacks a little tight. You may unfasten them if you like. That if you crash and spend the night, but you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all. You got it all. Curl your upper lip up and let me look around. Ride your tongue.
ออกจากตลาดน้ำบางคล้าก็เดินทางมายังร้านขนมเปี๊ยะมีชีวิต ตั้งเส้งจั๊ว อำเภอบางคล้า ร้านแห่งนี้มีขนมเปี๊ยะขึ้นชื่อโด่งดังมาก ทำมา3รุ่นแล้ว และได้รับรางวัลเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมของร้านสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกันอย่างลงตัว และเคยรับเสด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีมาแล้ว คณะทัวร์ของเราก็เลือกซื้อขนมเพื่อนำมาไหว้ในเทศกาลตรุษจีนพอดีค่ะ
In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all. You got it.
ผมสวัสดีครับ ผมเป็น รุ่นที่ 3 ของร้านขนมเปี๊ยะตั้งเส้งจัวนะครับ ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอบางคล้า เป็นร้านขายขนมเปี๊ยะ ซึ่งเรามีประวัติของร้านเราประมาณ 80 กว่าปีแล้วนะครับ โดยขนมเปี๊ยะของเราเนี่ยเป็นสูตรมาจาก ซัวเถาประเทศจีน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสผ่านมาที่บางคล้านะครับ ก็ท่านก็จะ สามารถแวะมาทานขนมดื่มน้ำชา หรือว่าซื้อขนมเปี๊ยะไปเพื่อจะฝากกับญาติมิตรหรือว่าผู้คนที่รักได้ ถ้ามีโอกาส เรียนเชิญ มาที่ร้านตั้งเซ็งจัวได้ครับผม
Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all. You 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 got it all.
You got it all. Hey, baby, you got it all. And all I need to see you pull your knee socks up. Let me feel you upside down, slide in, slide out.
ต่อจากนั้นก็ออกเดินทางมายังโรงแรมซันทารา ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีทิวทัศน์สวยงามสดใส และเป็นโรงแรมเพื่อสุขภาพโดยตรง น่าสนใจมากที่มีโรงแรมแนวใหม่วิถีตะวันออกเกิดขึ้น การจัดทริปทัวร์ครั้งนี้ โดยคุณจันยา สาธิตกิจ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬา กับคุณยุทธชัย สุนทรรัตนเวช นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ หรือสทน.โดยมีอาจารย์ธนวัฒน์ทองเพิ่ม เลขาธิการสมาคม เป็นผู้ประสานงานที่ดี อยากจะขอคอมเมนต์กับผู้ประกอบการและสื่อมวลชน ที่ร่วมเดินทางมากับทริปทัวร์ครั้งนี้ว่ามีข้อบกพร่องตรงไหน ที่จะต้องแก้ไขหรือพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ เพื่อให้จังหวัดฉะเชิงเทราได้ปรับปรุงแก้ไขต่อไป โดยมีโรงแรมซันทาราเป็นเจ้าภาพ เมื่อเสร็จจากการคอมเมนต์แล้ว ก็เข้าไปเยี่ยมชมศูนย์สุขภาพ ซึ่งมีหมอแผนตะวันออกมาคอยบริการบำบัดรักษาประจำอยู่ทุกวัน
The way that people come and go through temporary lives, my chance could come and I might never know. I used to say no.
น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่เวลาของเราก็หมดลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ค่ะ โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube แค่นี้เองค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
你这么美，你这么美，这么美，你这么美，你这么美。